เอ๊ะดูเหมือนว่าคนร้ายมันจะเข้าไปแอบตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก่อนหาก่อนตรงรังนี้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนขาใครมันอยู่ไหวๆตรงนั้นนี่เลยค่ะ อยู่หลังรูปนี่คือการจับกุม พี่จะเอาดอกไม้ไปให้ใครนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะสร้อยคอมันหายนั่นไงฉันเจอละ มันอยู่ในดอกไม้อีเจนี่เป็นขโมยนะคะ คนไหนคือตัวร้ายคนจริง เอ้ยผู้ร้ายตัวจริงนะคะ คือไอ้นี่แน่นอน เพราะมันมีไฝอยู่ตรงแก้มมาแกใครไม่รู้บ้าง โอ้สองคนนี้เขาท้องนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเจ๊คนนี้ เจ๊คนนี้หลอกปะเจ๊คนนี้ไม่ได้ท้องจริงนะคะ เอาแตงโมไปยัด โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นน่ะใครมาทำร้ายร่างกายแฟนฉันล่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันคือการฆาตกรรมนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนสืบก่อนค่ะ อันนี้มีมีดอยู่นะคะเดี๋ยวก่อนใครอ้าวอีเจ๊คนนี้คือฆาตกรเหรออ้าวแล้วใครมาลื้อขนมเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วแบบมันรกมากจริงๆนะคะนั่นไงฉันเจอละไอ้หนูตัวดีเอ้ยแต่ก่อนที่มันโจรนี่โอ้โหแล้วตังปิวว่อนจะหนีไปไหนจ้านี่คือการจับคุมค่ะหยุดนะคะ พี่คิดว่าขึ้นบันไดหรือว่าลิฟต์ดีวะเนี่ยขึ้นบันไดแล้วกันนะคะ พี่ว่าลิฟต์มันจะต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่ ที่ทำให้เราไปไม่รอดนะคะโอ้โหเหนื่อยว่ะไม่ไหวจริงๆอ่ะขึ้นลิฟต์ก็ได้มา ขึ้นบันไดแล้วมันเหนื่อยก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยค่ะจบๆโอ้โห มาละฉันมาละไอ้โจรหยุดนะเว้ยโอ้โหมันมีมีดว่ะคุณผู้ชมเอาไงเอาก้อนหินแล้วกันนะคะนี่ไม่หยุดใช่ไหมปาเอาจะนั่นไง กลางอกเลยอะมาถ้าแบบนี้เลือกถังขยะแล้วกันนะคะนี่มีโล่ป้องกันค่ะจะหนีไปไหนจ้าจะหนีไปไหนโอ้โหเดี๋ยวก่อนมันเหยียบไม้หักด้วยทำไงโหนเชือกไปเลยละกันนะคะ นี่เลยปึ๊บนี่เป็นสไปเดอร์แมนไปเลยโอ้เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนวันเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีแบงค์20อยู่ตรงตู้เสื้อผ้านะคะ นี่เลยตู้เสื้อผ้าแน่นอน มันจะต้องแอบอยู่นะคะ นั่นไงนี่คือการจับคุม เดี๋ยวนะ ใครมาทำเบาะฉันเนี่ยโอ้โห ใครเลี้ยงแมววะเนี่ย ใครเอาแมวขึ้นมาในรถเดี๋ยวก่อนสืบก่อนนะคะ ใครอย่าเอาอีเจนี่เป็นหมาป่าหรอโอ้โหนาฬิกาหาย ใครขโมยคะโอ้สมัยนี้มันคบไม่ได้จริง ๆนะคะ วางสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้จริง ๆ นาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอาไหนดีแก้วน้ำหรือไงคอมเดี๋ยวก่อนเอ้ยอีเจ๊คนนี้นี่ว่า โอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมงกุฎของรูปปั้นมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนมงกุฎรูปปั้นก็ขโมยกันหรออีเจ๊คนนี้แน่นอนนี่ไงเห็นไหม อ้าวใครเอาสีมาทาโมนาลิซาละเนี่ย นี่มันรูปหลายหลายล้านบาทเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่แน่นอนนะคะ นี่ไงในกระเป๋าเสื้อมันมีสีแดงอยู่เอ๊ะมันหายไปไหนมันหายไปไหนในท่อหรือเปล่าคะคุณตำรวจนั่นไง นี่ฉันไปเป็นหมอดูได้เลยนะคะเนี่ย ใช่ป่าวะใช่ป่าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช่แน่นอนหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ยโจรโอ้โหเดี๋ยวก่อนตรงนี้มันมีหลุมอยู่เอาไงล่ะจรวดไปเลยละกันปึ๊บนี่ข้ามไปเลยค่ะอย่าคิดว่าหลุมแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ไงเจอละไอ้โจรเดี๋ยวก่อนมันกำลังเลือกซื้อนมรอหิวใช่ไหมล่ะแบบนี้เอาไงแป๊บหนึ่งนะเอาปืนแล้วกันนะคะ ยิงไปเลยค่ะเปิดนี่ปืนฉีดน้ำยิงให้ลื่นนะคะ หยุดนะเว้ยมันไม่หยุดนะแกโอ้กำลังกินนมเลยนะเนี่ยเอาไง อะไรดีเอาชนะไหมลุงว่าไงดีอันนี้แล้วกันนะคะเปิ๊บนี่ไม่ให้มันออกไปค่ะเปิ๊บเรียบร้อย คุณตำรวจช่วยมาจับนี่ thank you จ้าเดี๋ยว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 นั่นมันผู้หญิงนั่นน่าแกจะเอาปืนยิงผู้หญิงเลยเหรอแบบนี้นะคะทำให้เก้าอี้มันตกลงไปเลยค่ะนี่เลยลาก่อย โอ้ เธอคนนี้น่าสงสารจับใจเลยนะคะเนี่ย เธอโดนยิงกลางหน้าอกเลยเหรอ แบบหนึ่งโอ้เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไร นี่มันเด้งนี่เอ้ยไม่ใช่ แบบนี้แต่ก่อนไอ้นี่ไง มันเอาปืนไว้ในกล่องนะคะ ดูเหมือนว่าพี่เสื้อขาวคนนี้นะคะเขาโดนแทงนะคะ มาสืบกันค่ะนี่เลยไอ้นี่มันมีปืนฉีดน้ำนี่ไม่น่าจะใช่ อีเจนี่แน่นอนนั่นไงโอ้โหมีดเล่มเบ้อเร่อเลยแกโอ้ยคุณตำรวจ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะช่วยเองนะฮะนี่เลยลบโซ่ก่อนค่ะแต่ก่อนไม่ได้อีกลบอะไรดีนี่เลยค่ะ โอ้เกือบแล้ว อะไรพี่คนนี้เขาตกใจอะไรก็ไม่รู้นะคะลบก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มันโจรนี่โอ้โหมึงไปเอาเสื้อผ้าชุดตำรวจมาจากไหนเนี่ยนี่ครับใส่แว่นครับใส่แว่นนี่ตำรวจก็แว่นแป๊บหนึ่งลบอันไหนดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราไม่น่าจะช่วยนี่ไงลบของโจรออกนะคะนี่ นี่เลย โอ้ฉันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยโอ้ดูเหมือนว่าคุณนักสืบจะโดนจับมานะคะใช้ไหนดี ใช้กรรไกรแล้วกันนะคะนี่อ่ะชึบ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 ตัดไปเลยค่ะ นี่ เฮ้ยใครทำกับฉันแบบนี้ เอาไงขึ้นข้างบนหรือลงล่างดีเอ้ยเดี๋ยวก่อน ใช้บันไดแล้วกันนะคะ ขึ้นไปเลยค่ะเปิ๊บเปิ๊บเดี๋ยวเจอฉันแน่ใครที่ทำฉันแบบนี้ นั่นไงทุกคนเบาๆนะจ๊ะเบาๆนี่ไง มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวก่อนเอ้ยตกตกโอ้โหแจกันแตกว่ะใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นก่อนวางปืนก่อนนะครับ เอาไงเอาเชือกแล้วกันนะคะ นี่เลยชักกระตุกให้ขามันล้มนี่ต่อยหน้าไปหนึ่งทีเป็นยังไง เอ้ยดูเหมือนว่าโจรมันจะถือมีดเข้ามาในบ้านเราเลยนะคะเนี่ยเอาไงแป๊บหนึ่งเอาชุดนะคะ ไปใส่นี่เลยหลอกล่อว่าคิดว่าเป็นตำรวจนะคะเออผมยอมแล้วครับพี่โจรพี่โจรจะทำอะไรผมเลยนะคะแต่ก่อนลบท่อออกนะคะ นี่ตึงโดนหัวไปเลยค่ะเดี๋ยวนะนี่มันผีจริงปะเนี่ยว้ายผีปลอม ผีปลอมอย่างนั้นเหรอนี่เลยค่ะลบขาออกนี่ไงผีจริง เดี๋ยวนะตรงผ้ามันมีอะไรแปลกๆนะคะ เอ้ยนี่ไงมันมีหลุมอยู่ โอ้ยนี่มันหนูนี่ เดี๋ยวก่อน อ้าว ไอ้นี่มันคือโจร โอ้โห นึกว่าตำรวจนะคะ แต่งตัวมาเสมือน พี่เชฟเขาหนวด firm จริงๆนะคะเนี่ยเท่สุดๆ เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้เท่ขนาดนั้น เดี๋ยวก่อน เอ้ยนี่มันไก่ตัวเป็นๆเลยนี่คุณพี่เอาไปทำอะไรนะไม่ได้ เดี๋ยวก่อนลบอันนี้ออก โอ้ มันเอาปืนแอบไว้ในหมวกนะคะเอ้ยหยุดนะเว้ย โอ้โห โดนเต็มหน้า เจ็บสุดๆไปเลย ทำยังไงดี โอ้นี่ใครเนี่ยโผล่ออกมาจากโลกอนาคตนะคะ ใส่เสื้อไปเลยชุดสีแดงนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นี่หยุดนะเว้ยคนร้ายโอ้โห ดูเหมือนว่ามันจะไม่หยุดนะคะ ตรงนี้มันเป็นน้ำตกอยู่ นี่เลยค่ะ โหนเชือกไปเลย ไม่ต้องว่ายน้ำให้เปลืองแรงนี้ตีลังกาโชว์ไปเลยค่ะ โอ้เริ่มเหนื่อยละเดี๋ยวก่อนตรงพุ่มไม้มันมีอะไรคือไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาหินปาไปเลยแล้วกันนะคะ เราไม่ต้องไปเสี่ยงให้เจ็บตัวเปิ๊บอ้ายนี่มันเสือป่านี่โอ้โหตาแดงก่ำอ้าวไอ้นี่มันหลอกเราค่ะ ไม่ใช่เสือจริงนี่ แบบนี้นะคะ ค่อยๆย่องใครค่ะ เดี๋ยวรู้เลยว่าการเซอร์ไพรส์มันเป็นยังไง นี่เลยนี่อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคะ โอ้มันวิ่งเก่งจังวะเนี่ยแล้วมันปีนต้นไม้เก่งเวอร์เอาไง แบบนี้นะคะ ใช้ลูกดอกไปเลยค่ะ นี่เลย มึงเจอลูกดอกปักตูดแน่ จึ๊ก นี่สลบไปเลย อาบยาพิษหรือเปล่า นี่เลยค่ะ เรียบร้อย จับได้ละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมาส่งพิซซ่าแล้วคือแบบเจอหมาดุมาก ปัญหาโลกแตกสุดๆ นี่เลยค่ะ แต่ก่อนลบอันไหนออกดี ต้นไม้ นี่ไง ตรงต้นไม้มีกระดูกอยู่ ไปกินต้นไม้นะคะ โอเค เฮ้ย คุณลุง คุณลุง โอ้โห จะชนคุณลุงอยู่แล้วค่ะ เอาไงล่ะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ ลบอันไหนออกดี ลบคุณลุงออกแล้วกันนะคะ นี่ ลบลุงออกแม่งไปเลย ไม่หลบใช่ไหม เอ๊ะ อีเจ๊คนนี้มันคุ้นๆ ปะ มันแปลกๆ อยู่ มันเหมือนในรูปอยู่นะคะ นี่เลย ลบผมออกค่ะ นี่ไง มันคือคนร้าย โอ้ วิ่งจับโจรอีกแล้วว่ากูงานนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ตรงนี้มันมีโคลนอยู่ เอาไง ใช้ไม้แล้วกันนะคะ นี่เลย ใช้ไม้เดินไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ขาให้มันเคอะ นี่เลย ปึ๊บ เรียบร้อย ไปต่อ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่มันแมงมุมยักษ์นี่ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยว่ะ ตาแดงฉ่ำเลยแก เอางานนี่เลยค่ะ เอานี่เลยมาเด้งปุ๊บ กระโดดหลบมันไปเลย นี่ เหยียบหัวไปหนึ่งที โห ดูดิ ตรงนี้ใยแมงมุมเต็มเลยนะคะ โอ้ เดี๋ยวก่อน โดนใยแมงมุมฉีดเข้าให้ เอากรรไกรเลยแล้วกันนะคะ นี่ตัดตัดตัด เจิบ เรียบร้อย โอ้ ไม่ไหวแล้วแก คือฉันเหนื่อยมากเลยอะ เหนื่อยจริงๆ ค่ะ พูดจนเหนื่อยแล้วนะ โอเค ตรงนี้มันมีบ่อบึงน้ำอยู่นะจ๊ะ เอาไง แป๊บหนึ่งนะ กระโดดไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ ตึง เรียบร้อย โอ้ อาบน้ำชุ่มฉ่ำไปเลย ถ้าแบบนี้ต้มกาน้ำร้อนสักหน่อยนะคะ พักกินน้ำกินอะไรสักก่อนนี่ วึบ โอ้ สดชื่นค่ะ เรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันเป็นถ้ำ เดี๋ยวก่อน มันมีถุงเงินอยู่นี่ เอาไง แป๊บหนึ่งนะ นี่เลยค่ะ พรางตัวก่อน เนียนๆ ก่อนค่ะ นี่ เฮ้ย นี่ไง เจอโจรละ มันไม่รู้นะคะว่าเราอยู่ในพุ่มไม้ มึงเสร็จกูแน่ไอ้โจรนี่ เป็นไง เฮ้ย ปล่อยฉันนะเว้ยไอ้โจร โอ้โห ตายแล้วมันจับฉันมัดแบบนี้ ยังไงล่ะงานนี้ ตำรวจแย่แล้วนะคะ ลบเชือกออกนะคะ นี่เลยมึงเจอแน่ นี่ เดี๋ยวนะ อีผู้หญิงคนนี้มันทำอะไรเนี่ย มันพาผู้ชายเข้ามาในห้องเหรอ อ๋อ เดี๋ยวก่อนเนี่ยมันหุ่นไม่ใช่ นี่ไง มันพาผู้ชายเข้ามาแอบในรูป เดี๋ยวนะ แฮมเบอร์เกอร์เน่า โอ้โห เอามาให้ลูกค้ากินได้ไง พริกไทยให้เจ๊พี่คนนี้นะคะ พรมเข้าไปเลย จามปึ้ง เรียบร้อย ไม่ต้องกินค่ะ นี่